แจ้งความครับโดน ดารานำรูปไป ไป
เกาะเกาะ ยัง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 
เอกสารเขาครับจากธนาคาร
ให้คอมเมนต์ว่าอ่า อยากจะช่วยจัง ขอเลขบัญชีได้ไหมขอเลข
ทั้งที่มีอสมก็ช่วยดูแลผมอยู่แล้ว
เนี่ยครับก็เป็นนี่ครับพี่พี่ก็เป็นออฟ
มันมันเสียชื่อแล้วก็มัน
เพราะว่าตัวลุงเองเนี่ยไม่ได้ประสงค์ที่จะขอรับบริจาค
ก็จะมาแจ้งความที่เขาเอารูปภาพผมไปลงขอ ขออะไรนะคุณ
รับบริจาค
ขอบริจาคแล้วก็ขอเอารับของด้วยอ่ะใช่
ของรับเงินด้วย คนคนที่ไปขอ คนที่เอาชื่อลุงไปใครครับ เอาไปขอรับบริจาคใคร
ชื่อพิริยะครับผม
ปุ๊บวิริยะ
รู้จักได้ยินมาว่าเขาชื่อพิริยะ
วิริยะ
ใช่วิริยะพิริยะนี่แหละครับผม
เขาเคยคุยกับลุงไหม
ไม่เคยไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกัน
เคยมาขออนุญาตหรือติดต่อ
ไม่ไม่เคยครับผมไม่มีไม่เคย
เคยมาช่วยเหลือไหม
ไม่เคย
พอทราบข่าวก็ไม่สบายใจลุงไม่สบายใจ
ก็ใช่ก็ก็ ก็ก็ยังไงดี คือคราวนี้ก็ทำให้ผมอ่ะกับอเจ้าที่อสมอ่ะเข้าใจผิดกัน
อืม
เพราะทางอสมก็คิดว่าผมอ่ะไปไปเปิดไปเปิดเพจแล้วก็ แล้วก็ไปไปรับของใช่แล้วคราวนี้ไปกระทบทางอสมเขาว่าทางที่อสมเขาก็ดูแลผมดีอยู่
อืม อืม
แล้วทุกหน่วยงานเข้าดูแลผมดีอยู่แต่พอนี้เอาเอาเพจนี้ไปลง
ครับ
มันก็กลับกลายเป็นว่าอย่างที่ผมพูดให้ฟังนี่แหละครับผม จนอสมก็คุณหมวยก็มาถามผมว่าลุงมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ ผมก็บอกผมขอโทษ ผมไม่ได้ผมไม่รู้จริง ๆ ใช่ครับผม ก็ขอโทษกันไปก็เข้าใจกันแล้วอ่ะครับผมใช่ แต่คนนี้อ่ะไอ้ไอ้เจ้าวิริยะนี่แหละ
ครับ
เจ็บปวดมาก